เอ้า รถถึงชั่วโมงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนี่ สวัสดีครับผมเฮียปองครับ
สวัสดีค่ะคูโบต้าเพชรบูรณ์ค่ะ ลูกค้าต้องการซ่อมเกี่ยวกับอะไรคะ
แจ้งเปลี่ยนถ่าย U35 ครั้งแรกครับ
เป็นชุดเปลี่ยนถ่ายรถขุด U35 นะคะ เปลี่ยนถ่ายครั้งแรกนะคะ ลูกค้ารบกวนสอบถามชั่วโมงการทำงานของลูกค้าหน่อยค่ะ
ครับ อ๋อครับผม50ชั่วโมงพอดีครับ
อ๋อ ได้50 ชั่วโมงพอดีนะคะ ค่ะ ชุด 50 ชั่วโมงนะคะ ของรถขุดรุ่น U35 จะเปลี่ยนเป็นตัวน้ำมันขับเคลื่อน เป็นน้ำมันเกียร์นะคะ ตัวเดิน 1 แกลลอนนะคะ ราคา 325 บาท
ครับผมครับ
ของลูกค้าจะได้รับส่วนลด 20% นะคะ เป็น e-คูปอง
ครับผมโอเคครับ
ของลูกค้าสะดวกนัดหมายวันจันทร์ที่ 28 ไหมคะ
สะดวกครับผม
ช่วงประมาณเช้าใช่ไหมคะ ที่ลูกค้าสะดวก
ครับผม
ค่ะ เป็น 9:30 นนะคะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 325 บาท ลด 20% เหลือลูกค้าต้องจ่ายที่ 260 บาทค่ะ ระยะเวลาการให้บริการประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พร้อมตรวจเช็คค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ลูกค้ามีอย่างอื่นที่ต้องการเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือสอบถามเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่มีขออนุญาตนัดวันเวลาตามที่แจ้งนะคะ ก็คือเป็นวันจันทร์ที่ 28 เวลา 9:30 นนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับคูโบต้าเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับครับ ฮัลโหลครับ
ครับฮัลโหลครับผมโทรจากคูโบต้าเพชรบูรณ์ครับผมเรียนสายกับคุณเฮียป๋องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับครับพอดีผมจะขออนุญาตเข้าไปตรวจเช็ครถขุดครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนถ่าย50ชั่วโมงแรกด้วยนะครับ
ครับผมเข้ามาได้เลยครับผม
ตอนนี้ลูกค้าใช้งานอยู่ที่ไหนครับ
พอดีรถผมอยู่หน้างานที่หลังโกดังของผมเองครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมเข้าไปนะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียป่องใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมมาตรวจเช็ครถขุดนะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เนาะ
ครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
ได้ครับ
ลองการ รถใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรผิดปกติไหมครับ
ก็ไม่มีครับผม
ไม่มีนะมีปกติอยู่นะครับ ครับ มีติดรถติดตรงไหนไหมครับ
ไม่มีครับก็อยู่ รอยนะครับ ถ้าติดลนแสดงว่า น้ำมันอยู่ระดับปกตินะครับ ไอ้ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เฮียป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮียป๋องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
9แคร์
ดูแล9 ครั้ง
บริการด้วยใจ
ใกล้ไกลแค่ไหนก็ไปถึง